ธรรมะเป็นผู้เจริญ แม้แต่กายก็เจริญ จิตก็เจริญ เขาเรียกว่าเจริญกายเจริญใจ แม้แต่เจอทุกข์เจอปัญหาแค่ไหน กายก็ไม่เป็นทุกข์ จิตก็ไม่เป็นทุกข์ นี่แหละ เรียกว่าจิตกายที่ถึงธรรมะแล้ว ฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องหมั่นฝึกสติ ฝึกศีลนะ เจริญจิตตภาวนาใส่กายใส่จิตไว้เยอะๆ คนมีศีลเนี่ย โอ้ย มันสุขกายสุขใจจริงๆ คนมีสติทำอะไรมันก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อยู่ตลอดเวลา จิตไม่ทุกข์ไม่เศร้าไม่หมอง เรียกว่าจิตเจริญด้วยสติ เจริญด้วยศีล สมาธิปัญญา จิตตภาวนาใส่กายใส่จิตเยอะๆ มันก็จะเป็นกำลังบุญที่จะส่งกายส่งจิตเรา ไม่ให้กายเป็นทุกข์ ไม่ให้จิตเป็นทุกข์ จะเกิดก็ไม่ทุกข์ จะแก่ก็ไม่เป็นทุกข์ จะเจ็บจะตายก็ไม่เป็นทุกข์ บุคคลหลุดพ้นจากอบายภูมิสี่ ไม่ต้องไปสู่แห่งทุกขติ เราจะต้องหมั่นเจริญจริงๆ นะ คนที่เจริญมีศีลแล้ว มันดีจริงๆ จิตจะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นทั้งกายทั้งจิต จะไม่ยึดเขายึดเรา จะไม่ยึดในทุกข์ในสุข แล้วมันก็พิจารณาอยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นทุกข์เป็นธรรมดา เห็นสุขก็เป็นธรรมดา เห็นเกิดเห็นแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา นี่แหละ ล้วนแต่ตั้งมาก็ดับไป ทุกอย่างล้วนแต่เกิดดับเกิดดับ เราต่างหากละไปยึด ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ ยึดไม่ได้ ยึดแล้วทุกข์มันก็เกาะกินกายกินใจเรา เพราะทุกข์มันเกาะกินกายกินใจ กายใจมันก็ทุกข์กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง กับสามีภรรยาหน้าที่การงาน นี่ตัวอวิชชา ตัวกิเลสแห่งทุกข์ทั้งนั้น ฉะนั้นเราต้องอยู่กับสติ สติเราอยู่กับศีล เราอยู่กับสมาธิ อยู่กับปัญญา รู้แจ้งในอนิจจังทุกขังอนัตตา เรียกว่าบุคคลเห็นหนทางแห่งอริยสัจสี่ บุคคลที่เห็นทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค เป็นผู้ได้ประพฤติปฏิบัติ เห็นหนทางดับทุกข์ เห็นมรรคผลนิพพาน นี่ข้อประพฤติข้อปฏิบัติ มันเจริญกัน วันวันหนึ่ง ให้ดูกาย ให้ดูจิต เมื่อเราดูกายดูจิตอย่าง เป็นอุปนิสัยเป็นเนืองนิด จิตกายจะได้ไม่เผลอ ไปสู่แห่งกองทุกข์อีก พอทุกข์ปุ๊บ จิต มันเกิดสติพอทุกข์ปุ๊บจิตมันเกิดศีล เนี่ยคำว่าศีลที่มีสติ ฉะนั้นถึงต้องฝึกสติฝึกศีล นะ เจริญจิตตภาวนาใส่กายใส่จิต ให้มันแน่นหนาจริงๆจิตมันก็จะไม่เผลไปกับ ทุกปัญหาเรื่องราวไม่ใช่ทุกข์มาเกาะมาเกี่ยวนิดหนึ่งเอา จิตมันเอียงอีกแล้ว กายมันเอียงอีกแล้ว ทั้งกายทั้งจิตมันคอยเอียงไปกับกองทุกข์ กองกิเลสตัณหาอุปาทานมันเลย ลืมสัจธรรมก็เลยลืมศีลสมาธิปัญญา ลืมบุญลืมกุศลลืมภาวนาสมาธิของเรา มารกิเลส ถ้าศีลเราไม่แข็งแกร่ง มารมันจะเก่งกว่า นิดหน่อยก็ กายไปแล้วจิตไปแล้วนะมันเผลออยู่เลยการขาดสติ การเจริญธรรมะปฏิบัติธรรมมันต้องฝึกจริงๆ